ชาดกชาติที่117กุกกุชาดก พระราชากลับตัวทองแปนพันบุปผาเป็นผู้ลำผู้ล่อง ทำนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เป็นผู้นำคนจะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีถึงจะถูกต้อง ผู้นำประพฤติเช่นใดลูกน้องย่อมประพฤติเช่นนั้น พุทธสุภาษิตสอนไว้ว่า เมื่อฝูงโคว่ายน้ำอยู่ ถ้าโคจะฝูงว่ายโคเที่ยวโคทั้งหมดก็จะว่ายโคเที่ยวตามไปด้วยในเมื่อผู้นำพาไปอย่างนั้นประพันธ์กรโดยอาจารย์ดวงจันน้อยวังสาลุนจากนี้เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
โอ้ย โอ้ยละโน ฟังเอ่ยฟังลำลองเป็นทำนองเทศมาเรา อ่านหนังสือเพิ่นกะเว้าคือลำลอง ลองสู่ฟังคือลำลอง ลองสู่ฟัง หนอแฟนแฟนเอ้ยเอ้ย เอ้ย โน แล้วยังมีเมืองใหญ่กว้างเรียกว่าพระราณสี มีพญาพรหมทัตดอกนางปองเป็นเจ้า องค์พระราชาเงาเป็นคนใจบ่คือหมู่เป็นคนวูวูหอนสินหาบ่ลำมองเก็บภาษีนำพี่น้องหรือสวยบ่คือไผ ทำตามใจตัวเองเรียกว่าเอาหลายหล่นฝูงคนจนในหลงห้องเก็บภาษีแบบป้าเถื่อนเห็นเท่าใดเอาทอนั้นบ่แพงไว้ให้ผู้ทำบ่มีกลัวบาปทำเวรที่จองสนองหาเป็นราชาดอกของเมืองดอกผู้โทโสหายเก็บเอาไหลจนคนให้น้องน้ำตาสุบานซองมีอำมาตย์พี่น้องผู้ใจน้อมอ่อนขมาอยากทูลเตือนนอฟ้าแต่โอกาสบ่ทันถึงใจเราเลิงเลิงคิดห่วงภาษาอาอายมือนึงลาซาภายไปส้มปางหลังไม่สร้างนั้นยังบ่แล้วเสาคำอยู่สะไซ เล่านั้นกัวโบดหายไม่สิโลนลงทับออกมาถามเสนาผู้ยางนำคนไก่เป็นอย่างน้อน้อไม่บ่คู่ลงลุดลูนอำมาตย์เอ้ยบ่ยานเวลาน้อยคอยจาหลังคามีไม่คำสู้ซอยแข็งขันคือองค์พระราชันอยู่นครของบ้านมีคนดีอยู่หลายท่านผู้มาสู้มาซอย โอ้ยนอ เปรียบใส่บัวอยู่ขี่ตมเรนั่นบ่มี บัวนั้นเกิดจากที่ขี้ตมแปดค่อยติด อยู่ในวังนาที่หลวงขอบว่าบัวมีตนมีใบเขียวสูงล้นนาที่หลวงจมอยู่มีแนวสู้อยู่ไต่คนเฮานี่กะดังกัน องค์ราชาวานนั้นมีผู้ทรงสูงศักดิ์หลักก็คือประชาชนอำมาตย์ดีสู้ไว้พระราชาฟังได้กะตีตองมองลำความเป็นธรรมก่อสิหูสู้คำนั้นสู้นั้น พ่อทรงคิดแล้วกะยานปรับแบบใหม่ทางภาษีอำมาตย์ดีค่อยแนะกราบทูลแต่ดีไว้ที่ท่านทำสอนให้ผู้นำคนคือแบบอย่างความประพฤติพาอยู่สร้างเต้าบ้านที่อยู่ดีคำบาลีว่าไว้ในพุทธสุภาษิต กุนันเจตระมาทานังสิมาพังสตติให้จื้อจำเอาไว้ ปุงขโวสัพพตา สิมมายังขสันติเนตเต สัพพยังคเต จิตนั้นคือฝูงโควายน้ำใหญ่ โคจาฝูงนอโคตรเดียวโตน้ำกล กาบโง โตน้ำกล กาบโงโอ เดโน ย โน
นั่น พุทธสุภาษิตสอนไว้ว่า เมื่อฝูงโคว่ายน้ำอยู่ ถ้าโคจาฝูงว่ายโคเที่ยวโคทั้งหมดก็จะว่ายโคเที่ยวตามไปด้วยในเมื่อผู้นำพาไปอย่างนั้น